อิสราเอลเปิดฉากถล่มซีเรียหลังหยุดยิงกับอิหร่าน วันที่ 25 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash Big War หลังหยุดยิงกับอิหร่านแบบไม่ค่อยเต็มใจนะคะอิสราเอลก็ส่งทหารนับหมื่นนาย ไปตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกขีปนาวุธอิหร่านโจมตี ปกปิดนะคะ แต่วันนี้ยอมรับว่าส่งทหารนับหมื่นเลย ไปสำรวจ สื่อฮิบรูนั่นแหละค่ะ ของอิสราเอลเองรายงานว่ากองทัพอิสราเอลประกาศส่งเจ้าหน้าที่ 26,000 นาย ไปตรวจสอบพื้นที่ทางยุทธศาสตร์กว่า 170 แห่ง 170 แห่งเชียวนะคะ เพื่อบันทึกและตรวจสอบจุดที่ถูกโจมตี โดยขีปนาวุธของอิหร่าน ท่ามกลางการประกาศชัยชนะของเนทันยาฮูและปราศจากงานฉลอง ที่อิหร่านน่ะเขาเฮ เขาฉลองกันตื้ม แต่ที่อิสราเอลไปสำรวจแหล่งยุทธศาสตร์ที่เสียหาย มีผู้สื่อข่าวจากฝรั่งเศสนะคะที่เขาไปประจำการ อิสราเอลก็อนุญาตให้ไปนะ แต่ถูกห้ามเผยแพร่ภาพที่อิสราเอลเสียหาย ให้อนุญาตเผยแพร่เฉพาะว่าพลเรือนถูกโจมตีเท่าไหร่ เขาบ่นว่าสถานที่ยุทธศาสตร์ทางทหารของอิสราเอลเสียหายมาก แต่ถูกห้ามเผยแพร่ นี่แหละค่ะ มีสื่ออิสราเอลด้วยกันนั่นแหละ เอามาเผยแพร่ให้รู้ว่าเบื้องหลังจริงๆนั้น อิสราเอลเสียหายหนัก การยุติสงครามกับอิหร่านเนี่ยไม่ว่ามันจะชั่วคราวหรืออะไร ก็ทำให้อิสราเอลหัวเสียหนักนะคะ หากไม่มีสงคราม เนทันยาฮูและทีมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงครามของเขาอาจต้องเผชิญกับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะคะ ตัวเนทันยาฮูเองอาจต้องขึ้นศาลทั้งในประเทศและศาล ICC ICJ ในไม่ช้าก็เป็นได้ จึงเปิดฉากถล่มหนักอีกครั้งกับซีเรียก่อนที่จะมีการเจรจาทั้งทางลับและเปิดเผย คือเป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมนะคะ เอาอำนาจทางทหารมาข่มก่อนจึงจะคุยและคุยอย่างการเรียกร้องที่อิสราเอลเหนือกว่าเสมอ มาดูท่าทีของซีเรียกัน โดนโจมตีแล้วว่าไงต่อ สื่ออัลมายาดินเปิดเผยนะคะ ว่าหัวหน้าสภาความมั่นคงแห่งชาติอิสราเอลยืนยันว่ามีการเจรจาทางการเมืองและความมั่นคงกับเจ้าหน้าที่ซีเรีย โดยตั้งเป้าทำให้การพัฒนาความสัมพันธ์ขั้นปกติระหว่างอิสราเอลกับซีเรียเป็นไปได้ เขามั่นใจว่ามันคืบหน้าในระหว่างศึกอิสราเอลอิหร่าน ผู้นำซีเรียคนใหม่นี่แหละ ประธานาธิบดีซีเรียคนนี้แหละแถลงประณามอิหร่าน ในขณะที่สปอนเซอร์หลักอย่างตุรกี ประธานาธิบดีเออร์โดกอนแห่งตุรกีออกมาประณามอิสราเอลและสหรัฐว่าโจมตีอิหร่านนั้นผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ผิดมนุษยธรรม ดูเอา ลูกพี่พูดอย่าง ลูกน้องพูดอย่าง แท้จริงแล้วคืออะไร สื่อฮายอมของอิสราเอลเปิดเผยว่าซาซีฮาเนกบีหัวหน้าสภาความมั่นคงแห่งชาติอิสราเอลยืนยัน ว่ามีการเจรจาโดยตรงทุกวันกับรัฐบาลซีเรียชุดใหม่ เรื่องนี้สหรัฐเป็นตัวกลางอีกนั่นเอง ก่อนหน้ามีการพูดคุยนะคะ อิสราเอลโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของซีเรีย จับกุมชาวซีเรียที่ออกมาต่อต้าน โดยรัฐบาลใหม่ของซีเรียเงียบเฉยค่ะ อามัดอัลชารา ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของซีเรีย ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ ระหว่างการพบปะกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองนะคะ อัลชาราพูดถึงการเจรจาทางอ้อมกับอิสราเอลนั้นเป็นไปอย่างดีและคืบหน้า เขาส่งสัญญาณมาตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้เท่ากับยืนยันจุดยืนของซีเรียใหม่ ยอมสยบต่อสหรัฐและอิสราเอลแน่นอนแล้วค่ะ ไม่ใช่มโนไปเองหรืออคติ แต่เขาแสดงจุดยืนชัดเจนแล้ว ท่ามกลางการรายงานมากมาย การมีส่วนร่วมโดยตรงระหว่างซีเรียและอิสราเอล แม้ว่าอิสราเอลยังคงรุกรานและละเมิดข้อตกลงในซีเรียไม่หยุดยั้ง คือทำต่อเนื่องตั้งแต่เกิดสงครามกับอิหร่านแล้ววันนี้ยังทำอยู่ และจะทำต่อไป ปรากฏการณ์นี้อธิบายอะไร มันอธิบายเนื้อแท้ของตุรกีได้นะคะ ว่าปากที่ต่อต้านอิสราเอลรุกรานปาเลสไตน์และอิหร่าน แต่อีกมือหนึ่งขายอาวุธให้อิสราเอล และลูกน้องคนสนิทอย่างอัลชารา ซึ่งกำลังปกครองซีเรียอยู่นี้ เปิดบ้านต้อนรับอิสราเอลอย่างเต็มที่ กองกำลังลาดตระเวนของกองทัพยึดครองอิสราเอลแทรกซึมเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆทางตอนใต้ซีเรียนะคะ ต่อเนื่องเลย ชะงักไประยะหนึ่งตอนรบกับอิหร่านนี่แหละ หมู่บ้านอัลกาตานียะ เขตชนบททางตอนใต้ของเมืองคุเนตรา อิสราเอลสามารถเคลื่อนพลรถถังไปในที่ต่างๆได้อิสระ โดยที่ทั้งตำรวจและกองทัพแห่งชาติของซีเรียนิ่งเฉย หากพื้นใดมีประชาชนซีเรียออกมาต่อต้าน ไม่ถูกจับก็จะถูกยิงบาดเจ็บ นี่เป็นเรื่องปกติรายวันก่อนศึกอิสราเอลอิหร่านจะเกิด ชะงักไปพักมาอีกแล้วค่ะ สถานการณ์ล่าสุดก็คือ อิสราเอลนอกจากยึดพื้นที่เพิ่มในที่ราบสูงโกลันได้แล้ว ยังยึดเพิ่มเมืองคุเนตรา ดารา หรือแม้แต่ทางตอนใต้ของเมืองหลวงของซีเรียนะคะ ดามัสกัส และจนถึงเขตประตูเมืองหลวงเลย สามารถจัดด่านตรวจโดยมีทหารอิสราเอลตรวจผู้ต้องสงสัยได้ตามสะดวก แน่นอนกระแสความไม่พอใจภายในประเทศนั้นระอุมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เกิดกองกำลังอิสระต่อต้านรัฐบาล ต่อต้านอิสราเอลขึ้นในพื้นที่ ตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใคร แต่ยังไม่มีบทบาทโดดเด่นนะคะ เพราะถูกกองทัพแห่งชาติซีเรียใหม่ปราบปรามอย่างหนัก ภาพรวมอิสราเอลเหนือรัฐบาลใหม่ซีเรียชัดเจนแล้ว การแบ่งพื้นที่ในซีเรียซอกเขาลางจะเกิดขึ้นจริงนะคะ แบ่งเขตอิทธิพล จะมีใครบ้างเดี๋ยวก็รู้ เมื่อสหรัฐและอิสราเอลต้องการใช้ซีเรียเป็นฐานกำจัดกระบวนการพันธมิตรต่อต้านที่อิหร่านสนับสนุน พันธมิตรตุรกีอิหร่านรัสเซียตามข้อตกลงอัสตานา คือทำมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะ ตอนนี้ไร้พลัง ในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ตุรกีได้แสดงบทบาทที่ไม่น่าไว้วางใจมากขึ้น ทั้งต่อรัสเซียและอิหร่านนะคะ เมื่อดูเหมือนว่าจะเอียงข้างไปทางอิสราเอล และยังคงตีสองหน้าในสื่อ ในทุกความขัดแย้งของโลกสองขั้ว ทั้งในยูเครนและในตะวันออกกลาง